สวยงาม
Objective Bravo.
นั่นไง
Strategic B.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืน Uzi Uzi จะเป็นปืนที่ fire rate เร็ว damage ก็โอเคนะยี่สิบสี่เนี่ย แล้วก็ปืนนี้จะมีความคล่องตัวที่สูง แล้วก็ความแม่นยำที่สูงเหมือนกัน เรื่องแรงดีดปืนก็ไม่ได้ดีดอะไรขนาดนั้น แต่ปืนอาจจะสายเยอะนิดนึง ส่วนของแต่งผมก็ประมาณนี้เลย ก็จะออกแนวสายซิ่งเน้นบวกหน่อย ถ้ามาดู stat ปืนก็ความคล่องตัวนี้สูงปี๊ดเลย และปืนก็ส่ายขึ้นเยอะเลย และอีกอย่างหนึ่งที่ผมเน้นก็คือความแม่นยำครับ คือความแม่นยำจะช่วยให้เวลาเรายิง hip fire หรือยิงแบบไม่ต้องเล็งเนี่ยเกาะกลุ่มกันมากขึ้นทำให้เรายิงง่ายขึ้นศัตรูโดนแทบทุกเม็ดเลย เซตนี้ผมออกแบบให้ยิงง่ายในระยะประชิดเลย วัดระยะประชิดยังไง แล้วก็มีโอกาสชนะมากกว่า ถ้าเราไม่เจอพวกลูกซองอะนะ แต่ถ้าระยะกลางๆเนี่ยเซตผมจะเริ่มยิงยากนิดนึง ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับของแต่งของผม โอเคงั้นเราเข้าไปลุยในสมรภูมิกันดีกว่า เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ พี ซี ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว เติมเกม Garena Delta Force ไอ ดี เดียวกัน เติมได้ทั้งมือถือและ พี ซี หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บ รับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน แถมมีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม และมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น เจ้าด่ามันโคตรเหมาะกับ เล่น Uzi เล
Protect your sectors and hold your ground.
ย
They're going.
โอเคสวย อืม ไม่ตายสักตัว โหเข้าหัว โอ้ โอ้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 
Smoke barrage ready.
The enemy is attacking Objective Alpha.
สวยเพื่อน <laughs> ยื้อเวลาให้เพื่อนยิง โอ้รถถัง <laughs> ระยะไกลนี่อย่าไปหวัง อย่าไปหวังเลยปืนนี้ โอเค พอได้อยู่
They've sustained minimal losses. We need to keep defending the sector. No secrets under my arrow.
อยู่ไหนมันวะ นิ่งไว้ โอเคโอเคโอเค
The enemy has taken objective Bravo one.
โอ้โหมัน ผมนึกว่ามันยังชุบไม่เสร็จก็เลยโอ้ผมน่าจะหันลงไปก่อน อืมผมอ้อมแล้วกัน
The The enemy has eighty percent of their forces left and is still strong. But we must hold this sector.
อืม <laughs> โดนฮิปไฟไปดี เฮ้ยเจ้าไม่มีเนาะ อีกไหนวะอีกตัวหนึ่งโอเค อุ้ย เฮ้ยปืนโอ้โห สับปืนไม่ทันอ่ะ <laughs> ผมว่าแล้วมันต้องยิงตรงโน้น น่าจะไปได้ละ มอง มองสโมกมองสโมก
Objective Bravo two has been captured by the enemy. Allied forces have taken Objective Bravo one. Allied forces are clearing Objective Bravo two.
อุ้ย โอ้โหมันมีตัวหมอบอยู่ ข้างล่างอ่ะ
Enemy troops are attacking up. Allied forces are engaging at Objective Bravo two.
Artillery barrage ready.
Objective Bravo one lost.
ยิงแล้ว reload ยิงแล้ว reload โคตร สว่างอ่ะ
They've lost more than half of their troops. Maintain.
ข้างหน้าเหรอ นั่นไง
Strategic beacon ready to deploy.
Combatants in Objective Bravo two have been eliminated.
ค่อยๆขยับขยายไป โอ้ยผมมันมืดเกินมองไม่ มองไม่ค่อยเห็น ฮะ ก็ว่ามันไปไหน เฮ้ย โอ้ Fast and Furious หรือเปล่าเนี่ย ปิดฮะ เราเดินไปมันก็จะไม่รู้ว่าเราอยู่ ตรงนี้
Our forces have taken full control of Objective Bravo two.
กด เนี่ยท่อตรงนี้เป็น ที่ทำมาหากินเราเลย ไม่ใช่ท่อดิหลุมดิ เดี๋ยวเสียว
The enemy has taken Objective Bravo two. Be advised, enemy now under enemy control.
โอเค
Be advised, enemy troops are attacking Objective Bravo two.
โอ้โอ้โอ้ เอาข้างหลัง เอา เมาสโมกเมา
Combatants in Objective Bravo one have been neutralized. Keep moving.
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา โอ้ยมันมืดมันมืดมองไม่เห็นอะ
Roger that. Artillery barrage incoming. The enemy has taken Objective Bravo two.
ตัวมันยิ่งดำอยู่
The enemy has taken Objective Bravo two. Keep alert.
เนียนเลยนะ
Attention, Objective Bravo one is now under enemy control. Find the opportunity to take it back.
เดินไปเพื่อนเดินไปนั่นแหละ ขอบคุณที่เป็นเหยื่อล่อให้ สิบสี่วิสิบสี่วิเอายัง ไง
Artillery barrage ready.
สี่วิ โอเคโดน
Do something while it lasts.
สวยงาม เฮ้ย
Continue to attack and secure this sector.
ตรงนี้ <laughs> มันโคตรโล
Be The enemy is on their last leg. Our victory is close. Copy. Vehicle drop to target location. Be advised, enemy troops are attacking Objective Charlie.
สู้เว้ยสู้เว้ย
The enemy has taken Objective Charlie. Keep alert.
อ๋อหลบอะไรตรงนี้พี่
Artillery barrage ready.
เฮ้ย จะเดินทำไมล่ะพี่ เอ้ย
Strategic beacon deployed.
Draw in the curtains!
Guided missiles launched.
Strategic beacon ready to deploy.
โอ้โห เลือดผมเหลือน้อยเหรอ ใช่
We've repelled the enemy's offense and secured the sector. Operation accomplished.